EP ที่ 28 บทสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Dveme, bhikkhave, antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te, bhikkhave, ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā, bhikkhave, majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā, bhikkhave, majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana, bhikkhave, dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana, bhikkhave, dukkhasamudayo ariyasaccaṃ: yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana, bhikkhave, dukkhanirodho ariyasaccaṃ: yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana, bhikkhave, dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ: ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me, bhikkhave, pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me, bhikkhave, pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā อุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจัง ปริญญาตันติเม ภิกขเวบุพเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเม ภิกขเวบุพเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจังปหาตัปอันติเม ภิกขเวบุพเพอนุนุสุเตสุ ธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจังปหีนันติเม ภิกขเวบุพเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขานิโรโท อริยสัจจันติเม ภิกขเวบุพเพอนุนุสุเตสุ ธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรโทอริยสัจจังสัจจิกาทัปปันติเม ภิกขเวบุพเพอนุนุสุเตสุ ธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชา อุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรโท อริยสัจจังสัจจิกตันติเม ภิกขเวบุพเพอนุนุสุเตสุ ธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชา อุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขานิโรธคามินี ปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวบุพเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรธคามินี ปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตปันติเม ภิกขเวบุพเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชา อุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเวบุพเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ยาวะกีวัจจเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุ อริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการัง ยถาภูตังญาณทัสสนังนะสุวิสุทธัง อโหสุเนวตาวาหังภิกขเวเทวเกโลเก สมาลเกสพัมมเกสะสมณพัมมนิยาปัจฉายะสเทวมนุสายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิง ยะโตจะโขเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอัฏฐาหังภิกขเว สเทวเกโลเกสมาลเกสพัมมเกสพัมมนิยาปชายะสเทวะมนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงญาณัญจะปนะเมทัสสนังอุทาปาทิอกุปาเมวิมุตติอายมติมาชาตินาทิธานิปุณพโวติทัพโวจะภควา อันตมนาปัจจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันตุวิมัสมินจะปนะเวยากรมัสมิงพัญญมาเนอายสมโตโกทัญญสะ วิรชังวีตมลังธรรมจักขุงอุทปาทิยังกินจิ สมุทัยธรรมังสัพพันธังนิโรธธรรมันติ ภวติเตจะภควตาธรรมจักเกภุมาเทวาสัทธมนุสาเวสุง เอตัมภควตาภาราณสียังอิสิปตเนมิกัทเยนุตลัง ธรรมจักกังปวัติตังอปฏิวัติยังสามเณนวา พัมมเนนวาเทเวนวามาเลนวาพัมมุนาวาเกนะจิวาโลกสมินติภุมานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุง จาตุมมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสาเวสุง ตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสาเวสุง ยามานังเทวานังสัทธังสุตวา ตุสิตาเทวาสัทธมนุสาเวสุง ตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานรตีเทวาสัทธมนุสาเวสุงนิมมานรตินังเทวานังสัทธังสุตวา ปรนิมมิตวัสวัตตีเทวาสัทธมนุสาเวสุง ปรนิมมิตวัสวัตตีนังเทวานังสัทธังสุตวา พมกายิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสียังอิสิปตเนมิกัทเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังอปฏิวัติยังสามเณนวาพัมมเนนวาเทเวนวา มาเลนะวาพัมมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติ อิติหเตนะคะเนนะเตนะมุหุเตนะยาวะพัมมโลกาสันโทอภุคัน คันจิอายัญจะ ทัสสหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปกัมปิสัมปเวทิ อัปปมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเกปาตุระโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโขภควาอุทานังอุทาเนนสิอัญญาสิวัตโกโกทัญโยอัญญาสิวัตโกโกทัญโยติ อิติอิหังอายสมโตโกทัญญสะ อัญญาโกทัญโยตเววนามังอโหสีติ 9 พุทธานุสติ อิติปิโสภควารังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโน สุคโตโลกวิทูลอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ 10 ธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโก เอหิปัสสิโกปนยิโกปจตังเวทิตโพวินยูหิติ 11 สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสภุคาลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาอุเนโยปาอุเนโยทักขิเนโย อัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ 12 สักกัตวา สักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเจนะโสตินานาสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปัสเมนตุเต สักกัตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง ปริลาหูปัสมนังธรรมเตเจนะโสตินานาสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปัสเมนตุเต สักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาอุเนยังปาอุเนยังสังฆเตเชนะโสตินา นาสันตุปัทวาสัพเพโลคาวูปัสเมนตุเต 13 พระคาถาชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเจตวามาลังสวาหานังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนราสภา ตัณหังกาลาทโยพุทธาทวิสตินายกาสพเพปฏิทิตาไมหังมัตตเกเตมุนิสลาสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสภาคุณากโล หัทเยเมอรุลุโทสารีปุตโตจทักขิเนโกทัญโยติติภาคัสมิงโมคัลลาโนจวามะเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอนันทลาหุลา กัสสโปจะมหานโมอุภาสุงวามโสตะเก เกสโตติติภาคัสมิงสุริโยวพังกโล นิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโว กุมารกัสสโปเถโรเมเหสีจิตวาทโกโสไมหัง วัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโล ปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลี เถราปัญจอิเมชาตานะระเตติลกามะมะ เสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินาสาวกา เอตาสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีระเตเจนะอังคมังเคสุสันติตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตตาสุตตกังท่าฉันคังปัจจโตอาสิวาเมงคุลิมาละกัง ขันธโมปริตัญจาตนาปิยสุตตกัง อากาเสชะทนังอาสิเสสาปาการสันติตา ชินานา นาวรสังยุตตาสัปตปาการลังกตา วาตาปิตาภิสัญชาตาพหิรันมัตุปัทวา อเสสาวินิยังยันตุอนันตชินะเตชะสาวัสโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมมุทธปัญชเล ชินะปัญชระมัจจัมหิวิหารันตังมหินตะเล สัทธาปาเลนตุมังสัพเพ เตมหาปุริสาสัพพาอิเจวะมันโตสุขโตสุรักโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะทิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะทิตันตรายโยสันธัมมานุภาวะปาลิโตจะรามิชินะปัญชเลติ14บทสวดพาหุงมหากาพาหุงสหัสมาภินิมิตสาวุทันตังคีเมขลังอุทิตโคลจเสนมาลังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาลาติเลกมะพิยุชิตสัพพรติงโคลัมปนาละวกะมะขะมัทธะทยาขังขันตีสุทัตตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิลิงคชวลังอติมัตตภูตังทาวคิจักกมัสนีวะ สุทานุนันตังเมตตัมปุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภตุเตชยมังคลานิอุคิตะคัตขมติหัตถสุทาลุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังอิทธิปิสังคตามโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตตวานะกัตถมุทลังอิวะคพีนิยาจินจายะทุทธวจนังชนกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโลปิตามนังอติอันตภูตังปัญญาปฏิปัชริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทภุชคังวิภูตังมหิติงปุเตนะเถระภุชเคนะธมาปยันโตอิทูปเทสวิธินา ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุขาหาทิฏฐิภุชเคนะสุทัฏฐหัตถังธัมมังวิสุทธิชุติมิธิปกาพิธานัง ญาณาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธมังคละอัฏฐคาถายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันตี หิตวานะเนกะวิวิธานิจุปัตถวานิ โมกขังสุขังอธิคเมยะนโรสัพปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปูเลตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิ ชยัสสุชยมังคะเลอปาราชิตาปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพอุทานังอคัปปัตโตปโมทติสุนัขขตังสุมังคลังสุปปาตังสมุติตัง สุขโน สุมุหุตโตจะสุจิตถังพมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทีเตปทักขินาปทักขินานิกัตวานะลภันตเถปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสัทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสสัทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสัทธาโสถีภวันตุเต15 ปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโลนเตถาวิหารมันทะเลเถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานะปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิกมาจะอิสลาสัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาพุชาเยปิจะอันตสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสะกะโลตุถังขยังถาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธลาจะปุคลาสังโฆโหตุสมัตโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสัทธโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุธิงสัมปาปุเนยามะธัมเม อริยปเวทิเตปัสสันนา โหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวจันโตกาเลเทโวปวัสตุ วุติภาวายะสันตานังสมิ ตังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะอัตระชังนิจังรักขันติปุตตกังเอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา 16 เทวตาอุญโยชนะคาถาทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมพตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทะทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคันฉันตุเทวตาคตา17สุมังคลคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว อำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู 68 ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธา ร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กาย ทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน สาธุ